งานนี้นะคะสงสัยว่าเจนนี่นะคะจะงอนลิซ่าซะแล้วล่ะค่ะ ก็คงจะเหลือแต่พี่ซูนะคะที่รู้ใจเจนนี่ที่สุดเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นการแปลนะจาก Blackpink 2020 Welcoming Collection ค่ะ ที่สาวๆ Blackpink นะมีมาวางจำหน่ายค่ะ ก็มีคนใจดีนะคะ แปลภาษาเกาหลีให้ด้วยนะคะ งานนี้แอดเลยเอามาแปลให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ ก็มันจะเป็นช่วงถามตอบนะคะ ซึ่งก็มีพี่ซูค่ะมาเป็นพิธีกรนะคะ เหมือน MC อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเหล่าบรรดาสามสาวนะคะ ก็เชียร์พี่ซูใหญ่เลย ประมาณว่าเท่ๆ พี่สวย พี่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะ โดยเฉพาะเจนนี่ค่ะ ก็บอกว่าฉันเป็นแฟนพี่นะคะ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเป็น FC อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งก็จะมีช่วงตอนค่ะที่มีการถามตอบคำถามนะ แล้วก็ลิซ่าค่ะ คืออันนี้คือเขาให้ทายใจเจนนี่นะ แล้วลิซ่าก็ตอบผิดหมดเลยนะคะ จนเจนนี่ค่ะถึงกับตัดพ้อนะคะว่าสำหรับเธอเนี่ยฉันเป็นแค่เกี๊ยวที่ดื่มน้ำอัดลมอยู่ใต้แอร์อะไรอย่างนั้นเหรอ <laughs> อันนี้ออกแนวตัดพ้อนะงอนๆนะคะ ซึ่งในขณะที่พอเป็นคำถามนะคะที่ ถามแล้วก็พี่ซูก็ตอบนะ พี่ซูก็ตอบได้บอกว่าเนี่ยเจนนี่นะ เธอนะคะไม่ชอบเกี๊ยว แล้วก็ไม่ชอบเวลาที่โดนว่าเรียกว่าเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ชอบกินถั่วแดง ไม่ชอบกินโฮปัง เธอชอบอะไรพุงออปังไส้คัสตาร์ดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันรู้ใจเจนนี่มากๆนะคะ รู้ดีจนถึงขั้นที่แบบว่า เขาก็แปลมานะ บอกว่าพี่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเจนนี่ รู้ดีจนน้องเจนนี่นะคะ บอกว่าประทับใจมากๆค่ะ <laughs> ถึงกับชูป้ายไฟเลยนะ นี่ FC ตัวจริงใช่ไหมคะ แหมก็งานนี้นะคะ ไม่รู้ว่าหลังจากตอบคำถามไปแล้วนะคะ ลิซ่าจะโดนอะไรบ้างนะ <laughs> คาดว่าน่าจะงอน โดนงอนยกใหญ่แน่ๆเลยนะคะ แบบว่าตอบไม่ได้อะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ ค่ะ แอดก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ จริงๆมันก็มีหลายช่วงตอนนะ คือก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่ามันต้องซื้อนะคะ ถึงจะเอามาดูได้นะคะ คือก็ อาจจะต้องไปหานะ คือ มันเป็นลิขสิทธิ์ของ YG อะเนาะ <laughs> ก็คงจะไม่ได้สามารถนะคะ เอามาเผยแพร่ได้นะ แต่เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะว่ามีโมเมนต์นะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นค่ะ แหม พี่ซูนะก็น่ารักนะ ตอบคำถามได้ทุกคำถาม แสดงว่าเป็น FC นะคะ ของเจนนี่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เขาสองคนคู่กันนะ อ่ะ แอดก็มาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องเราไว้ค่ะ ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆ เดี๋ยวแอดมาเล่าให้ฟังอีกแล้วกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า